นี้เราจะได้มาฟังท่านอาจารย์ต้นบรรยายเนาะ
อันนี้เป็นเหลี่ยมทางทิศตะวันออกนะคะ
ค่ะแล้วเราก็จะได้เห็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะท่านนี้เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเข้าด้านในปราสาทได้ไหมครับอาจารย์ตะถาม
นี่อันนี้จะสวย เข้าด้านในปราสาทได้จ้า
อ๋อ
ปราสาทแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะเหมือนปราสาทหลังเดี่ยวแต่จริงๆแล้วนะคะ การสร้างปราสาทแบบนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้เหมือนปราสาทปราสาทอ่าปราสาทบ้านพลวง
อืม
เนาะจะเป็นปราสาทเหมือนเป็นเป็นปราสาทบ้านพลวงนะคะ แต่ทีนี้มันจะเป็นคล้ายๆการยกปราสาทเนี่ยปราสาทสามหลังเหมือนปราสาทบ้านไพรนะคะจะเป็นการยกเหมือนปราสาทบ้านไพรของจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ แต่ทีนี้หลังใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นหลังประธาน แต่ถ้าหลังซ้ายขวาเนี่ยอาจจะเป็นหลังเล็กๆหรือเรียกว่าหลังบริวารก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการสร้างแบบลักษณะเหมือนปราสาทบ้านพลวงแบบเดียวกันนั่นเองนะคะ และในก็จะเป็นฐานโยนีแล้วก็เป็นเสวลึงขนาดใหญ่นะคะ เป็นที่ประกอบพิธีกรรมนั่นเอง อันนี้ก็คือ
ของศาสนาอะไรคะ
เป็นอ่าฮินดูค่ะ เป็นฮินดูลัทธิไสยวนิกายนะคะ ฮินดูลัทธิไสยวนิกายนะคะ ก็ทำไมจะต้องมาสร้างอยู่บนภูเขานะคะ เพราะว่าเปรียบเสมือนว่าภูเขาเนี่ยเป็นภูเขาอ่าซิเมรุอ่า อ่าสิสุเมรุนะคะ หรืออาจจะเป็นเขาหิมพานต์หรือถ้าจะตีตามฐานคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็คือเขาเนี่ยเราจะเรียกว่า ภูเขาไกรลาสหรือไกรลาสบุรี หรือเป็นที่อยู่ของพระศิวะนั่นเองนะคะ เพราะว่าพระศิวะท่านอาศัยอยู่ที่เมืองไกรลาสบุรีนะคะนะคะ ก็คือเป็นภูเขาหนึ่งที่พระศิวะเขาอาศัยอยู่กับพระแม่อุมาเทวี ดังนั้นฐานคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาก็เลยจะต้องสร้างสถานที่ประทับของพระศิวะเนี่ยอยู่บนที่สูงเป็นคติของเขาอย่างนั้น
จำลองเหมือนที่ประดิษฐ์อ่าที่ที่ประทับของเทพเจ้าสูงสุดใช่ไหมคะ
ใช่ของเทพเจ้าสูงสุด ดังนั้นการเลือก location ในการเลือก location ที่ตั้งของปราสาทแห่งนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเราจะเลือกได้นะคะ เพราะว่าการเลือกเนี่ยนะคะมันจะต้องคำนวณถึงความเหมาะสม แล้วก็ฐานคติบางอย่าง แล้วก็การคำนวณจากดวงดาวด้วย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่สมควรว่าควรจะต้องสร้างปราสาทเอาไว้ในสถานที่แห่งนี้นะคะนั่นเอง เพราะว่าการกำหนดในการสร้างปราสาทขึ้นมานั้น มันจะเป็นที่มาของการกำหนดในการเก็บภาษีอากรของประชาชน แล้วก็การใช้จ่ายต่างๆ ในการที่จะต้องมีงบประมาณของผู้คนในการเข้ามาสร้าง แล้วก็ช่างสถาปนิกตลอดจนถึงนะคะ ผู้ที่จะต้องมากระทำพิธีกรรม ดูแลรักษา ดังนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะเงินภาษีเนี่ยต่างๆเนี่ยจะต้องไปเก็บจากประชาชนต่างๆ ดังนั้นเราจะสังเกตได้ว่าแถบ ลาบลุ่มของพนมรุ้งนะคะปลายบัตรหนึ่งปลายบัตรสองแล้วก็เมืองต่ำแล้วก็อโรคยาสารเนี่ย อาจารย์ yasothara สามารถกล่าวได้เต็มที่เลยว่าเป็นแหล่งอารยธรรมของโบราณที่มีอายุมานับเป็นพันๆปี เลยไม่ใช่แค่หกร้อยปีเก้าร้อยปีเพราะมันมีคนมาอาศัยอยู่ก่อนหน้านั้นและอาจจะมีการสร้างหลังเล็กๆมาก่อนอยู่แล้วแต่มันอยู่ว่ายุคไหนที่จะมีเงินงบประมาณมากที่จะสร้างแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาแต่ว่าแหล่งชุมชนเนี่ยมีการอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่นดังนั้นเราอาจจะเคยเห็นจังหวัดหนึ่งสร้างปราสาทหนึ่งจังหวัดหนึ่งสร้างปราสาทหนึ่งเนาะแต่ต้องเป็น
อืม
location ที่เหมาะสมแต่ที่นี่เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นการสร้างปราสาทที่ใกล้ๆกัน นะคะปลายปลายบัตรหนึ่งก็ห่างจากนี่หนึ่งกิโลอันนี้อันนี้ปลายบัตรหนึ่งแล้วก็ห่างไปก็จะเป็นหนึ่งกิโลก็จะเป็นปลายบัตรสองแล้วก็จะเป็นพนมรุ้งและหลังจากนั้นก็จะเป็นปราสาทที่อยู่ด้านล่างของภูเขาทั้งหมดเป็นปราสาทเมืองต่ำเป็นอารคยาสารเป็นบ้านโคกเมืองเป็นอะไรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่เป็นปราสาทเล็กปราสาทน้อยแปลว่าที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งที่มันมีการอาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่นมากเลยเป็นชุมชนขนาดใหญ่สมัยก่อน
อืม อืม เมืองต่ำ ชุมชนขนาดใหญ่สมัยก่อน อืม
ถ้าอย่างนั้นไม่สามารถกำหนดการสร้างปราสาทได้นะคะ
อืม ค่ะ
แบบนี้
โอเคเดี๋ยวสักพักนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาฟังกันบรรยายจากท่านอาจารย์ต้นนะคะว่า
นะคะ นี่สวยไหมคะท่านผู้ชม
ท่านจะได้บรรยายถึง เรียกว่า เดี๋ยวสักพักนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาฟังท่านอาจารย์ต้นบรรยายเนาะว่าท่านจะให้